เจ๋งอยู่ไหมเจ๋งอะเจ๋งอยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวเจ๋งเดี๋ยว
ถามก่อนนะพี่อะไรพี่ผมไม่มีครับพี่
หยุดหยุด เจ๋งอยู่ไหมเจ๋งอะเจ๋งอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวเจ๋งเดี๋ยว
ถามก่อนนะพี่อะไรพี่ผมไม่มีครับพี่
หยุดหยุด
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีไม่มีพี่
ซื้อรถพี่มาซื้อรถ
ซื้อรถ
มาซื้อรถ
ซื้อรถเหรอพี่
ซื้อรถ
โอ้ยตกใจหมดไม่มีนะพี่ผมไม่มีนะ
นะ
เขาไม่ได้ถามอะไรเลย
ไม่
ซื้อรถมาซื้อ
ซื้อรถเหรอพี่
ไปทำอะไรมาเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่ได้นอนนะสวัสดีครับ
ช่วงนี้ขายรถดีจัดไม่ค่อยได้นอนเลยพี่
ขายรถจริงนะ
โอ้ขายรถเลยขยับช่วงเนี้ย
ดีนี่ผมมาดูรถคันนี้
ไหนไหนพี่ดูคันไหน
มาซื้อสดนี่
คันนี้เหรอพี่
คันนี้
โอ้โห
อันนี้
นี่มันผ่านร่องรอยมาเยอะนะพี่
สติกเกอร์
อ๋อสติ๊กเกอร์เหรอไม่ใช่นะ อันนี้ได้เนาะ
ได้
อันนี้คือมาเอาเงินสดเลยใช่ไหมพี่
เงินสดเลย
ได้ข่าวว่าเก็บตังค์มานานมากกี่วันพี่
นาน 2 วัน2 วันนานมากนี่พี่เก็บมา2 วัน
เงินสด2 วัน
2 วัน
แล้วบอกว่านานมาก
นานสิ
จริง ๆ ถ้าไม่นานมันจะขนาดไหนเนี่ยพี่
ถ้าไม่นานก็ครึ่งวันครึ่งวันครึ่งวัน
โอ้ย
ครึ่งวัน
เอ้ยเอาผมไปอยู่ด้วยหน่อยดิพี่ มาพี่มาดูรถคันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับโดนใจบ้างหรือเปล่าครับผม
สวยมาก
สวยมาก
ล้อเลอะโอเคหมด
โอ้โห อันนี้คือครบจบพร้อมเอากลับบ้านเลย
ต้องรอให้เซลล์เขาเก็บรายละเอียดให้ก่อนนิดนึง
เก็บรายละเอียดให้ก่อนนิดนึงแล้วก็
นิดนึง
ก็อย่างที่บอกไว้มาออกรถที่เต็นท์มังกรอยากให้เก็บงานให้เราก็เก็บใช่ไหมพี่
พี่มาจากกระบี่นะ
ผ่านมาพี่ผ่านมาหมดเลย
หมดหลายจังหวัดมาก
นี่เอาจริง ๆ พี่ปกติผมอยู่อุดรเนี่ยผมก็ชอบเช่ามอไซค์ไปเที่ยวกระบี่อยู่เรื่อยไปตีกระบี่
เหรอ โอ้
ชอบกระบี่ครับพี่
กระบี่
เอ้ยใช่ครับพี่
พี่เดินทางมา 1,350 กิโลเมตร
เพื่อมาที่เต็นท์มังกร
มาที่เต็นท์มังกรที่เดียว
โอ้โหพี่
พี่ชายไปรับที่บขสมาที่นี่
โอ้โห เดินทางมาไกลมากต้องถามก่อนว่ารู้จักเต็นท์มังกรมาจากที่ไหนจ๊ะพี่
แต่ก่อนรู้จักนานแล้วล่ะ แต่หลังๆมาติดตามมาหลายปีแล้ว2-3 ปีมาแล้ว
ครับผม
3 ปีติดดูคลิปทุกคลิป ติดต่อทุกติดตามทุกเพจ
ครับผม
มีเพจใดติดตามหมดเลย
โอ้โหพี่
กดไลค์ให้ทุกทุกเพจ
ปรบมือท่านผู้ชมปรบมือตากล้องปรบมือ สุดยอดครับพี่
โดยเฉพาะเก่งนะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณมากก็ตั้งแต่ผมมาอยู่เต็นท์มังกรตอนช่วงแรกๆผมก็ตาขาวๆใสๆอะพี่ทำงานหนักไปหน่อยช่วงนี้
ขายเยอะ
เยอะเลยพี่ ไม่ไหวเลยพี่ ช่วงนี้ขายแบบไม่หวาดไม่หวั่น
มาเนี่ยถ้าไม่เห็นเจ๋งไม่เอาเลยเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอพี่
จริง
เกือบแล้วผมเกือบวิ่งไปแล้วนะพี่เมื่อกี้เนี่ย
แฟนคลับก่อนหน่อย
ขอบคุณมากครับพี่ เป็นไง ผมบอกแล้ว ผมนี่แหละเจ๋งมีแฟนคลับแล้วพี่ ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากจริง ๆ นะครับพี่
ครับ
ก็ขอให้พี่ได้รถไปก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยเดินทางสะดวกนะครับผม
สาธุครับ
ราบรื่นทุกอย่างนะจ๊ะพี่มีปัญหาอะไรก็
สาธุครับ สาธุ
กลับมาหาน้องได้เดี๋ยวน้องดูแลให้เหมือนเดิม
น้องที่พาขับนะ ที่พาทดลองขับไปนะ
ครับผม
แนะนำดีมาก ชื่อน้องเกตอะไรนี่แหละสักอย่างเนี่ยครับ
น้องเกตใช่ไหมครับ
น้องเกต
น้องเกต
บริการดีมาก ผมเคยเป็นเซลล์มาก่อนเหมือนกัน
ครับผม
แต่ผมไม่พูดให้เขาพูดเองเขาก็พูดขึ้นมานะแนะนำว่ารถอย่างนั้นแนะนำว่ารถประหยัดอย่างนั้นอย่างนี้รุ่นไหนบ้างขับดีมากเอ้ยไปตรวจสภาพมาเป็นยังไงเขาแนะนำหมด
อ๋อ อ๋อน้องผมยาวๆใช่ไหมครับ
ใช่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 
ใช่ครับน้องเขาก็ทำงานอยู่กับเต็นท์มา 3 ปีแล้วก็อาจจะได้ลืมขึ้นมา
ดีมาก ฝากชมหน่อย
ครับขอบคุณมากเลยพี่เดี๋ยวจะบอกน้องให้ผ่านคลิปนี้ไปเลย
ครับผมครับ โอเคครับ
ก็เวลาปกติแต่ก่อนเจ๋งขายเจ๋งก็แนะนำดีนะครับ
ครับผม
เนาะ
ถ้าอยากซื้อซื้อที่ไหน
ก็ไปซื้ออยู่เต็นท์ข้างหน้าไปซื้อทำไมเต็นท์มังกร
ดูที่ไหน เท่าไหร่อ่ะ
ข้างหน้าเขาถูกกว่าเขาอยู่นี่มันแพง
ไปพาไปหน่อย
ตอนนี้อย่าเพิ่งไปที่หน้ากล้องอยู่หลังกล้องค่อยว่ากันอีกทีนึงเอาอย่างนี้พี่เดี๋ยววันนี้แถมเสื้อให้อีกมากันกี่คนจ๊ะ
มากันสองคนกับพี่ชาย
มากัน2คนกับพี่ชาย
ใช่
ให้ไปเลย4ตัวมังกร2 ตำรวจแต่งอีก 2 นะครับผมจัดไปครับพี่ชายฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านให้น้องหน่อยครับสำหรับใครที่มองหารถมือ2อยู่
โอ้ขอบคุณมากครับ ผมอยู่กระบี่ผมยังเดินทางมาที่นี่เลยคิดดูคิดเอาสั้นๆเลยเดินทางจากกระบี่มาที่นี่ที่นี่บริการดีหลังการขายผมรู้จักมานานแล้วแต่มีโอกาสได้ซื้อด้วยดูทุกคลิปทุกอะไรคือบริการดีรถเขาแนะนำตั้งแต่รถที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเขาให้ดูหมดพอเรามาซื้อเขาเก็บรายละเอียดให้หมดทำใหม่ให้หมดดูสะอาดสะอ้านดูใหม่บริการหลังการขายก็ดีนะครับแนะนำ7 บาทมังกร
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับคิดถึงรถสวยรถดีรถดีอย่าลืมคิดถึงมังกรครับผม